สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ ก็สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเริ่มกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกแล้วนะลูกนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมเราจะต้องหยุดเรียนนะคะ เพื่อที่จะเรียนออนไลน์นะคะ เจอครูผ่านหน้าจอมือถือนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเราก็จะเรียนกันในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้สร้างได้ไม่ยากนะคะ ซึ่งในการเรียนของเราเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 วันเหมือนเดิมใช่ไหมคะเด็กๆวันแรกนะคะ เรื่องแรกเนาะเราก็จะเรียนกันในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนของเรานะคะ เรื่องที่2นะคะเด็กๆก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้นะคะ ในห้องครัวนะคะ เรื่องที่3นะคะเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะคะภายในบ้านของเราเนาะ เรื่องที่4นะคะเป็นสิ่งของเครื่องใช้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ และเรื่องสุดท้ายนะคะเด็กๆเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ในการก่อสร้างนั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนนะคะในเรื่องแรกเนาะในเรื่องแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้ในห้องเรียนของเรานะลูกนะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เด็กส่วนใหญ่รู้จักกันเยอะแล้วนะคะ ไหนใครตอบครูพลอยได้บ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยเนาะที่เด็กรู้จักเลยก็จะเป็นดินสอใช่ไหมคะ ยางลบนะคะ ไม้บรรทัดนะคะ พู่กัน แล้วก็สีต่างๆที่เราใช้กันที่โรงเรียนเนาะไม่ว่าจะเป็นสีไม้นะคะ สีเทียนนะคะ หรือไม่ก็สีชอล์กนะคะแล้วก็สีน้ำนะลูกอ๋อ หลายๆคนก็เริ่มรู้เนาะเริ่มมีพื้นฐานในเรื่องของอุปกรณ์ในห้องเรียนของเราเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้นะคะ เวลาเรามาโรงเรียนเราใช้กันบ่อยมากใช่ไหมคะ วันนี้นะคะครูพลอยก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กทำเนาะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ใบงานของครูพลอยนะคะ ที่ครูพลอยแจกไปนะคะ ในส่วนที่ให้เด็กๆมารับใบงานเนาะเด็กๆหลายคนเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ ลักษณะแบบนี้มันคืออะไรคะเด็กๆมันคือดินสอนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าดินสอของครูพลอยเนี่ยมันจะมีหลายช่องมากเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูพลอยนับนะคะว่ามีกี่ช่องนะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะเด็กๆมีทั้งหมด6ช่องนะคะ เด็กเห็นไหมคะว่าดินสอของพลอยเนี่ยมีทั้งหมด6ช่องใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะว่า ข้างบนนะคะจะมีสีเขียวนะลูกนะ และดินสอเป็นสีอะไรคะเด็กๆเป็นสีขาวใช่ไหมคะและจะมีรอยเด็กๆเห็นไหมคะว่ามีรอยอย่างนี้เขาเรียกว่ารอยอะไรคะ เป็นรอยปะนะลูกนะ เป็นรอยปะนะคะ เดี๋ยวครูพลอยจะให้เด็กทำวิธีการทำเด็กๆมาดูอุปกรณ์ก่อนที่ครูพลอยจะให้เด็กใช้นะคะ เป็นกระดาษใบงานของครูพลอยนะคะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ เด็กๆกรรไกรนะลูกนะ แล้วก็สีค่ะเด็กๆใช้สีอะไรได้หมดเลยนะคะ สีไม้สีเทียนสีชอล์กได้หมดเลย แต่ของครูพลอยใช้สีชอล์กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกที่เราจะเริ่มทำกันนะคะคุณครูพลอยนะคะ จะใช้สีนะลูกนะ ระบายลงไปในดินสอนะคะ ซึ่งดินสอของครูพลอยเนี่ยมันเป็นสีขาวนะคะ เด็กๆอยากระบายสีอะไรระบายได้เลยนะคะครูพลอยชอบดินสอ สีอะไรดีนะ ครูพลอยชอบดินสอสีแดงนะคะครูพลอยก็จะระบายไปเลยนะคะ แต่ละช่องเด็กๆจะระบายนะคะ แต่ละช่องเด็กๆจะระบายสีต่างกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นช่องที่1สีแดง ช่องที่2สีเขียว สีฟ้า สีม่วงได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบนะคะ งั้นเรามาเริ่มระบายต่อกันเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ตอนนี้ครูพลอยระบายดินสอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าดินสอของพลอยนะมีหลายสีเลย เด็กนะคะ สังเกตนะคะ เห็นรอยปะไหมคะลูก มันจะมีรอยปะนะคะ ตรงเส้นนี้นะคะ ตรงระหว่างดินสอนะคะ มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับนะลูกนะ พับนะคะ เดี๋ยวครูพลอยจะพับให้ดูว่าพับยังไงนะคะ เริ่มพับตามรอยเลยนะลูก เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีด้านหนึ่งที่ครูพลอยไม่ได้ระบายนะคะครูพลอยขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นดินสอใช่ไหมคะที่เราใช้เขียนนะคะ ส่วนนี้เป็นตัวดินสอนะคะเด็กใช้สีอะไรก็ได้ แต่ตรงนี้ที่ครูพลอยไม่ได้ระบายไว้เว้นว่างไว้ ใครรู้ได้บ้างคะว่ามันคืออะไร มันคือยางลบนะลูกยางลบมีสีขาวนะคะครูพลอยก็เลยไม่ได้ระบายอะไรลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มพับกันต่อเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆตอนนี้ครูพลอยระบายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะลูกนะ ขั้นตอนต่อไปนะคะครูพลอยจะใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดตามรอยเส้นสีดำนะคะ ตามรอยเส้นสีดำตามขอบเลยนะลูก แต่นะคะ เส้นที่มันเป็นรอยปะที่มันจุดๆๆๆๆนะครูพลอยไม่ตัดนะคะครูพลอยยังไม่ตัดนะ แต่ครูพลอยจะตัดตามเส้นสีดำรอบๆนะคะ เดี๋ยวครูพลอย นะคะพอตัดตามเส้นสีดำแล้วก็จะได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะลูกนะ วิธีต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พับตามรอยปะเด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีเส้นรอยปะระหว่างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลยหลายเส้นเลยนะให้เด็กพับนะคะ ทีละอันนะลูกนะ เสร็จแล้วนะคะ อันต่อไปเด็กๆพับเลยค่ะ พับทุกอันเลยนะลูกนะที่มันเป็นเส้นรอยปะนะคะ ให้เด็กพับทุกอันเลย ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดนะลูกนะ ตอนนี้นะคะครูพลอยพับมาจนถึง ช่องสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะลูกนะมันเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันสามารถที่จะพับหมุนเข้าติดต่อกันได้เลยนะคะสังเกตนะคะว่าข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมคะให้เด็กๆนะคะตัดออกอีกหนึ่งครั้งนะคะใช้กรรไกรนะคะ เป็นแบบนี้นะลูกเดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนประกอบที่เราจะทำยังไงให้เป็นดินสอที่มีมิติขึ้นมานะคะหลังจากที่เราพับเสร็จแล้วนะคะพับเสร็จแล้วแล้วก็ตัด ส่วนเกินเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆสังเกตไหมคะว่ามันจะมีส่วนสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆทากาวนะลูกนะให้เด็กทากาวนะอาจจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะคะหรือกาวที่เด็กๆกาวอะไรก็ได้ค่ะที่มันติดกันนะคะแต่ครูพลอยจะใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ครูพลอยตัดแล้วนะคะเด็กๆจะใช้กาวลาเท็กซ์ก็ได้นะที่เด็กเคยใช้นะคะได้หมดเลยนะคะ เริ่มเห็นหน้าตาของดินสอแล้วใช่ไหมคะดินสอของเด็กๆใหญ่มากเลยของครูพลอยก็ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะเรามาดูว่าตัวนี้นะคะก็ยังเป็นในส่วนของ ที่เราใช้เขียนใช่ไหมคะคือดินสอใช่ไหมลูกคือปลายดินสอใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะติดกาวกันตรงนี้นะคะ หลังจากที่เด็กได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าตรงปลายดินสอเนาะลูกนะ มันจะยังไม่ประกบกันนะคะว่าจะให้เด็กนะคะ ใช้กาวทานะลูกนะ ใช้กาวทาตรงนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆติดนะคะ ทีละอันทีละอันนะคะ ไปจนหมดเลยนะคะ แล้วดินสอนะคะถึงจะประกบกันทั้งหมดนะคะ ค่อยๆเอามือออกนะลูก กดแช่ไว้ประมาณสัก1 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นดินสอของครูพลอยนะคะ ที่ประดิษฐ์จากอะไรคะเด็กๆกระดาษง่ายๆนั่นเองนะคะเสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ อันนี้เป็นดินสอนะคะ ที่ประดิษฐ์จากกระดาษแข็งนะคะหลังจากที่เด็กดูคลิปของพลอยเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำเลยค่ะ และถ่ายรูปนะคะอัพคลิปวิดีโอสวยๆนะคะ มาให้ครูพลอยดูนะคะ เดี๋ยวพลอยจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะ